เรามาสร้างบุญนะครับตลอดทั้งมาสร้างคุณงามความดีนะครับคุณงามความดีครั้งนี้ในนามของคำพานะครับญาติพี่น้องของนางสาลงคำพานั้นนะครับจะไม่ขอลืมนะครับจะไม่ขอลืมท่านเลยนะครับเพราะว่ากระทันหันนะครับกระทันหันจริงๆเรียกว่างานไม่ได้คิดงานไม่ได้ตั้งใจ คืองานอาวะมงคลงานเป็นกิจศพนั่นเองฉะนั้นแล้วนะครับลูกๆหลานๆนะครับก็ดูแลเรื่องน้ำดูแลเรื่องน้ำเห็นบรรดาท่านผู้มีเกียรติเดินทางมาถึงแล้วนะครับนั่ง นะครับเก้าอี้ ต้อนรับนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำน้ำเย็นๆนะครับมาให้นะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ดื่มได้ทานกันผ่อนคลายนะครับหลังจากที่นะครับกราบพระรับศีลฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมตลอดทั้งกรวดน้ำพระพรแล้วนะครับเราก็ไปรับทานอาหารกันนะครับฉะนั้นแล้วเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ นะครับมีเจ้าภาพนะครับสวดพระอภิธรรมสามชุดด้วยกัน นะครับชุดแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าภาพซึ่งเดินทางมาจากนะครับบริษัทของโตโยต้าจันทบุรีหนึ่งเก้าเจ็ดสองและโตโยต้าสมายนะครับส่วนชุดที่สองนั้นนะครับเป็นชุดของทางญาติญาติของผู้เสียชีวิตส่วนชุดที่สามนั้นนะครับ ญาติญาตินะครับมาจากสระบุรีนะครับชุดที่สามสามชุดนะครับนี่นะครับก็ได้ให้ความเมตตานะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับต่อนะครับผู้วายชนนะครับผู้เสียชีวิตนั่นเองฉะนั้นแล้วนะครับในนามของท่านเจ้าภาพนั้นก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ท่านนั้นนะครับได้เดินทางมานะครับร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมนะครับฉะนั้นแล้วเรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับเดี๋ยวถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาก็จะได้ตีระฆังเป็นสัญญาณบ่งบอกนะครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ศาลาธรรมสังเวชนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับเชิญทุกท่านตามสบายเลยนะครับ